กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ FC โตเกียวมิวสิกทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้จะมาว่าด้วยเรื่อง รับจบเกิดหยังขึ้นอีกแล้วพี่น้อง ล่าสุดทางเพจสบายดีทูเดย์พี่น้องเพิ่นกะได้ลงโพสต์แล้วก็แชร์โพสต์ดังกล่าวไว้แบบนี้พี่น้องเพิ่นก็บอกว่าบอสบิ๊กรับจบทุกงานว่าซั่นว่าพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นในส่วนของทางเพจเนาะพี่น้องเนาะ เสือกผ่านสื่อแล้วก็จะมีในส่วนของทาง FC ชาวเน็ตเนาะบางคนบางท่านก็ได้เว้าถึง แล้วก็โยงในส่วนของที่ทางบอสบิ๊กได้ลงคลิปเนาะพี่น้องที่เพิ่นอ่าร้องเพลงแล้วก็ลงโพสต์ว่าอาการตาเขไม่หายนั่นแหละพี่น้องก็คืออ่าทาง FC ก็เลยบอกว่า แอดว่าเกี่ยวไหมด้อยค่า แบบนี้ระดับผู้บริหารเขาไม่ทำนะว่าซั่นว่าพี่น้องอ่าทางเพจเสือพานซื้อก็เลยเข้าไปคอมเมนต์ที่บอกว่าสนใจทำไมสันดานเด็กบ้านแตกอิจฉาใครเกินหน้าว่าซั่นว่าพี่น้อง หลังจากนั้นทาง FC บอสบิ๊กไม่ทนพี่น้องเดือดขึ้นมาทันที บอกว่าด้อยค่าใครก่อนงงว่าซั่นว่า บางท่านก็บอกว่า อิจฉาเหรอเอาหัวแม่ตีนคิดได้เนาะมีอะไรให้เขาอิจฉาว่าซั่นว่า บางท่านก็บอกว่า มีอะไรจะให้พ่ออิจฉาเหรอว่าซั่นว่า บางคนก็บอกว่า โยงไปทั่วตาเคเขานั่นเล่นมาตั้งนานแล้วเสี่ยมเก่งว่าซั่นว่าพี่น้องอ่าเกิดดราม่าขึ้นอีกแล้วพี่น้องในส่วนของคลิปทางบอสบิ๊กเนาะพี่น้องเนาะที่ได้ลงร้องเพลงเนาะพี่น้อง บอกว่าอันเฮ็ดเลียนแบบนั่นนี่ประมาณว่าถึงระดับผู้บริหารเขาไม่ทำแบบนี้นะว่าซั่นว่าอ่าแล้วก็จะพูดถึงว่าไปสนใจทำไม สันดานเด็กบ้านแตกอิจฉาใครเกินหน้าว่าซั่นว่าพี่น้อง บอกว่าทางบอสบิ๊กเนี่ยอิจฉาใครเกินหน้าประมาณนี้ แล้วนั่นละทาง FC ก็เลยมาเว้าถึงเรื่องว่าจะอิจฉาทำไมมีอะไรให้อิจฉาเหรอประมาณนี้แหละพี่น้องในคอมเมนต์ก็เว้าประมาณว่าอ่าทางเพจที่โพสต์หรือว่าชาวเน็ตท่านนั้นที่โพสต์ถึงนะพี่น้องว่าบอสบิ๊กนี่อ่าไปอิจฉาสาวบั้งไฟประมาณนี้พี่น้องนั่นล่ะ FC ก็เลยไม่พอใจนะพี่น้องเนาะว่าน่าอิจฉาตรงไหนก่อนประมาณนี้แล้วบอกว่าคิดได้เนาะคนที่มาแสดงความคิดเห็นเนี่ยบ่ได้ฝุ่นตีนเขาดอกว่าซั่นว่า เขาจะไปอิจฉาทำไม ให้มันได้สะก่อนวิวเพลงนั่นว่าซั่นว่าบอสบิ๊กเฮ็ดไว้สี่สิบกว่าล้านวิวว่าซั่นว่าตอนนี้ได้เท่าไหร่พากันอย่าลงประเด็นว่าซั่นว่าพี่น้อง เขาก็แค่ทำคอนเทนต์ร้องเพลงสนุกสนุกแต่ตัวเองพากันคิดไปเอง พากันด้อยค่ากันเอง แบบนี้คิดเอาเองว่าใครด้อยค่าใครกันแน่ว่าซั่นว่าพี่น้องอ่าในส่วนของความหมายที่พวกคุณได้โพสต์หรือได้พูดถึงนั้น พวกคุณเองที่ด้อยค่าน้องเขาว่าซั่นว่า นั่นล่ะพี่น้อง พี่น้องคิดเห็นจังใดในเรื่องนี้พี่น้องก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจดวงได้เด้อเดี๋ยวถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่เดี๋ยวเจดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจดวงไว้ในเด้อสวัสดีจ้า